พสกนิกรไทยยังคงหลั่งไหลเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยใจจงรักภักดี นอกจากจะได้รับการดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆจากเจ้าหน้าที่แล้ว ยังมีกลุ่มจิตอาสาแพทย์แผนไทยเข้ามาช่วยดูแลสุขภาพและบริการนวดผ่อนคลายด้วยไปติดตามบรรยากาศจากคุณชัยชนะโรจน์ธนาพงศ์รายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวงคุณชัยชนะครับเชิญครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับคุณผู้ชมครับประชาชนจำนวนมากนะครับต่างแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์ทยอยเดินทางมาที่บริเวณท้องสนามหลวงอย่างหนาแน่นตลอดช่วงเช้าวันนี้เพื่อที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ บรรยากาศที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังภายหลังจากที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพหน้าพระบรมโกศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมาก็มีประชาชนทุกหมู่เหล่าจากทั่วทุกสารทิศเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างไม่ขาดสายท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่ตลอดเส้นทางในพระบรมมหาราชวังโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยดูแลอำนวยความสะดวกและดูแลด้านความปลอดภัยเพื่อให้การเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมพระเกียรติด้านประชาชนที่เดินทางมาก็ต่างบอกว่าที่ผ่านมาเห็นพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยมาอย่างเสมอวันนี้จึงตั้งใจที่จะมากราบพระองค์ท่านและอยากเข้าไปใกล้ชิดพระองค์ท่านให้มากที่สุดเพื่อเป็นการถวายความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
เพราะว่าอยากมีโอกาสสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำงานในโครงการพระราชดำริค่ะ โครงการของสกลค่ะ แล้วก็จะมีโครงการที่ ชื่อโครงการอะไรนะโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูง ที่ พระองค์พระราชทานเงินให้ค่ะ ค่ะ ให้ทุนสำหรับ เด็ก ชาวเขาทุนละ 5,000 บาทต่อปีอะค่ะค่ะ ก็เลยเข้ามาตั้งใจมากันค่ะ
นอกจากประชาชนที่เดินทางมาสักการะพระบรมศพแล้วนั้นก็ยังมีกลุ่มจิตอาสาแพทย์แผนไทยสภาการแพทย์แผนไทยซึ่งได้มาร่วมทำกิจกรรมแจกยาดมการนวดคอบ่าไหล่และเท้าแก่ประชาชนเพื่อร่วมถวายเป็นพระราชกุศลและถวายความอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นเสาเอกของการแพทย์แผนไทยในครั้งนี้ด้วย
ทางแพทย์จิตอาสาของเราออกในนามสภาการแพทย์แผนไทยนะครับ อันนี้จะมีการออกหน่วยเรื่องนวดคอบ่าไหล่ นะครับ นวดคอบ่าไหล่แล้วก็มีการนวดฝ่าเท้า และก่อนที่จะรับการรักษานะครับ ก็เราจะมีหน่วยแพทย์จิตอาสาซักประวัติ แล้วก็วัดความดันโลหิต อันนี้พอดีช่วงกลางวันมันมีโอกาสเกิดปัญหาได้ วัดตามหลักสากล ถ้าเกิด ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง เราก็งดบริการ แล้วก็ ให้ยาที่ลดความดันโลหิต ก็คือยาเทพจิตของแผนไทยเรา นะครับ ทั้งรัชกาล ที่ 9 กับพระพันปีหลวงนะครับ เป็นเสาหลักของแพทย์แผนไทยในยุคใหม่เลยนะครับ หลังจากที่ว่าแพทย์แผนไทยเนี่ย ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ค่อยมีคนยนมาเริ่มเลือนลางไปนะฮะแต่ที่ผ่านมาก็มีเสาหลัก พระองค์ท่าน ที่ช่วยสนับสนุนฟื้นฟูทำให้แพทย์แผนไทยเราเนี่ยกลับมามีความยอมรับและมีมาตรฐานเพิ่มขึ้น แล้วก็มี ใส่ถึงว่า ช่วยพัฒนาแผนไทยให้มีสากลเพิ่มขึ้น นะครับ
สำหรับการดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในบริเวณท้องสนามหลวงนั้น ทางกรุงเทพมหานครก็ได้บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เพื่อดูแลอำนวยความสะดวกประชาชนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านการจราจร การแพทย์ฉุกเฉิน การรักษาความสะอาดและความปลอดภัย รวมถึงมีการจัดเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์คอยแนะนำจุดบริการจุดพักคอยและเส้นทางเข้าออกอย่างเป็นระบบโดยมีการจัดเตรียมจุดพักคอยบริเวณท้องสนามหลวง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่เดินทางมารอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ซึ่งสามารถรองรับประชาชนได้สูงสุดถึง 9,000 คนต่อรอบ พร้อมมีจุดบริการน้ำและ เครื่องดื่มอาหารสำหรับประชาชนฟรี รวมทั้งจัดตั้งจุดยืมคืนเครื่องแต่งกายสุภาพ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ที่แต่งกายไม่ครบถ้วนตามระเบียบอีกด้วย และในวันนี้นะครับภายในพระบรมมหาราชวังจะมีการประกอบพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ดังนั้นสำนักพระราชวังนะครับก็จะมีการเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจนถึงเวลา 14 นาฬิกาและจุดคัดกรองแห่งนี้นะครับก็จะมีการปิดในเวลา 13 นาฬิกานะครับก็ขอให้ประชาชนที่กำลังจะเดินทางมาวางแผนการเดินทางและวางแผนเวลาให้ดีด้วยนะครับผมทางนี้หากมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรุงเทพมหานคร 1818 ครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณครับคุณชัยชนะครับ